ได้มาแล้วค่ะทุกคนนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ตัวเด็ดตัวดังของปีนี้
GS8 Ultra
ตัวนี้ที่เอามาก็คือบอกเลยว่าแฟนวิวอยากได้นะคะ ขนาดเขากำลังดีค่ะไม่เล็กไม่ใหญ่ไปผู้ชายใส่ก็คือเหมาะมือพอดีเลย ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะทุกคนมี 2 ภาษาจีนกับอังกฤษ มีสายชาร์จแล้วก็มีตัวเรือนนาฬิกา สายสีส้มน่าจะเป็นของแถมนะทุกคนแถมทุกออเดอร์เลย
สาย
แล้วที่สำคัญเลยทุกคนรุ่นนี้เป็นเมนูภาษาไทยแบบ 100%ค่ะ ด้วยดีไซน์ก็คือสวยจึ้งที่ให้มาจะเป็นแบบไร้ขอบ 45มิลลิเมตรของนาฬิกาตัวนี้คือดู
เด็ด
GPS ที่นาฬิกาได้นะคะทุกคนแล้วก่อนใช้งานเราก็ต้องไปตั้งค่ากับโทรศัพท์กันก่อนค่ะ แอปตามที่มีในคู่มือมาได้เลยนะทุกคน จริงตัวนี้ฟังก์ชันคือเยอะมาก แต่ที่เห็นแล้วอยากได้เลยเพราะว่ากดหน้าจอตรงนี้แล้วมันเปลี่ยนสี
แต่
สามารถปัดด้านข้างมาดูเมนูที่ใช้ล่าสุดลงมาเป็นการดูการตั้งค่าต่างๆ
ปัด
ปัดขึ้นก็จะเจอกับการแจ้งเตือนต่างๆนะทุกคนสามารถกดเข้าไปดูข้อความด้านในได้เลย
ซึ่ง
ปัดขวาก็จะเจอกับ widget ต่างๆ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ CPU ตัวใหม่ที่เขาใส่มานะทุกคน
CPU
ให้การ touch screen ก็คือลื่นปื๊ดมากจอก็คือคมชัดสีสวยสุดๆ
จอ
ในส่วนของการตั้งค่าทั้งเสียงทั้งเรื่องของการสั่นก็ตั้งค่าได้โหมดการนอนจะเป็นเครื่องคิดเลขนาฬิกาจับเวลา หรือว่าจะเป็นโหมดสุขภาพต่างๆ ก็คือครอบคลุมค่ะทุกคน หรือว่าจะเป็นในส่วนของโหมดการเล่นกีฬาต่างๆ ใด ๆ ก็คือเยอะนะทุกคน ในส่วนของการตั้งค่านาฬิกาก็คือมีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากทุกคน จะตั้งให้พลิกข้อมือแล้วหน้าจอติดเองก็ได้นะ แต่ที่วิวชอบสุดๆสำหรับรุ่นนี้เลยก็คือเขาสามารถเป็นรีโมทควบคุมแบบนี้ได้เลยทุกคน รุ่นนี้คือน้องลดไม่ไหวนะ คือตกหลุมรักน้องไปเลย ในส่วนของการเพิ่มเสียงลดเสียงน้องก็ทำได้เขาก็มีเกมมาให้เล่นด้วยนะทุกคน มีเกมเดียวเป็นเกมแบบว่าจับตาบอดสีอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือแกล้งๆให้แฟนลองโทรเข้าทุกคนนาฬิกาก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เลยจ้า ในส่วนของการเปลี่ยนสายนั้นก็คือเปลี่ยนง่ายทุกคนวิวลองเปลี่ยนดูแล้วสีของสายที่เขาแถมมาให้นั้นก็สามารถเลือกเองได้เลย
ส่วน
อยากได้สีอะไรก็ไปเลือกเอากดที่ตะกร้าส้มตรงแคปชั่น